ริ่ม
สวัสดีครับเขาสิมาเบิ่งรอบบ้านกันเด้อพี่น้องตามมา Come on ตามมาเร็วๆ
รองเท้าก็บ่ใส่
นี่ก็คือเพิ่นก็สิก่อหยังบ่ฮู้นะครับนี่ก็สิเป็นหน้าตาของบ้านเอามาดูหม้องนี้ต่อนี่ก็ปูกำแพงเอ้ยปูอิฐขึ้นแล้วนะครับเหลือแต่ฉาบ
กอกอ
เออก็อิฐขึ้นแล้วเหลือแต่ฉาบว่าใหม่อะไรเบิ่งมันสิหกไปแน่นิดนึง
คือบ่ใส่รองเท้า
อันนี้คือปอกสวมปอกสวมก็บ่มีหยังก็มีแต่น้ำซื่อๆเด้อค่ะพี่น้องนี่แล้วก็กำแพงขึ้นอ้อมๆนี่อันนั้นก็เรือนพ่อใหญ่อันนี้ก็ได้เฮาก็สิมาเบิ่งอ้อมๆบ้านนี่อันนี้ก็สิเป็นประตูหม้องนี้ก็สิเป็นห้องน้ำเด้อนี่อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำ
ใส่เข้าไปได้บ่ มุดเข้าไปเบิ่ง
มันก็ได้อยู่
ได้ มุดได้
อู้นอนบ่งอืมนอนบ่ง
แมงบ่ง
นี่วงนี้วงขั้วหรือเปล่าบ่ฮู้
ห้องน้ำติล่ะ เพิ่นกำลังก่อห้องน้ำอยู่
นี่อันนี้ก็ห้องน้ำ
ห้องนอนแล้ว
ห้องนอน
ใส่ไปเบิ่งอีกห้องหนึ่งมีห้องหยังแหน่
นี่อันนี้ห้องนอน
ใส่เข้าไปเบิ่ง
นี่ห้องนอนห้องแหงห้องแล้วนี่ห้องนอนสิประมาณนี้ก็เหลือแต่ฉาบเด้อพี่น้องอันนี้ก็ปอกปอล้างค่าเสร็จแล้วอันนี้ก็สิเป็นมองบริเวณของกว้างมองหันก็สิเป็นประตูสองประตูประตูใส่ไฟกับประตูหลังค่ะตรงนี้ก็จะมีดินและก็หินที่เอาไว้ผสมปูนนี่เป็นไหนดินอันนี้ก็หินนี่ก็หินหินบ่ได้เอามาลงเด้อหินเก่าหินมันโดนแล้วนี่นี่เด้อนี่มีแต่หินก้อนงามๆเลยนี่นี่มีแต่หินก้อนงามๆเลยอันนี้ก็คือรถเอาไว้เข็นเข็นปูนเข็นดินแล้วก็เข็นหินเด้ออันนี้ก็อิฐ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 เอาไว้ก่อบ้านก่อบ้านแล้วก็อันไหนอันนี้ก็น่าจะเหลือนะเหลือจากอันบ่ฮู้
ห้องนอน บ่เหลือดอก เพิ่นก่อบ่ทันได้แล้ว
อันนี้ก็ยังบ่ฮู้อันนั้นก็ปูนมีปูนผสมปูนปูนกอกับปูนฉาบนี่คือปูนกอนี่คือปูนกอนี่คือปูนฉาบปูนเสือปูนฉาบอันนี้ก็คือปูนอะไรวะเดี๋ยว อันนี้ก่อแล้วก็ฉาบ
อ๋อใส่ได้สองอย่าง
แมนก่อแล้วก็ฉาบ อันนี้ก็ โครงสร้างสร้างเป็นเป็นเสาเป็นหยังอะไร นี่ตัวนี้อินทรีเพชร พลัส ตอนที่มีซ้ำนี่ละเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ หลังคาสูง
นี่ซ้ำนี่ก็อันนั้นติละบานก็ลา ก็ขอบคุณ
ขอกอบล่า เอ้ยขอลาด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชม
ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับเข้ามาชม
ถ้ามัก ถ้ามักก็กดติดตาม
ถ้ามากับถ้ามากับกดติดตามกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ